เกี่ยวหญ้าให้งัวนี่เด้
ฮะ
เกี่ยวหญ้าให้งัว ตัดหญ้าให้งัวเลยยามนี่ ฮอดเวลาแล้ว เออ
เกี่ยวไส ตัดไส
อยู่นำหมู่นี่แหล้ว
อยากได้เครื่องตัดหญ้า
เออ ฮอดยามตัดแล้วเด้บัดนี้
สิลงไฮ่ลงนาบ่มีหม่องเลี้ยง
เลี้ยงก็เกี่ยวตัดแล้ว เกี่ยวไว้ดอก เกี่ยวมือเกี่ยว ตัด เครื่องตัดก็สิเมื่อยพอแฮงแล้ว ยังหอบขึ้นหอบงัวให้หยังอะ มือเกี่ยวแต่เกี่ยวของเจ้าของไปนี่ มันนี่
มีหม่องไปตัดไปเกี่ยวอยู่ติ
โอ้ย เดี๋ยวมีก็ได้หาแล้ว จักหน่อยสิไปเลี้ยงใส่ เกี่ยวตลอดแล้วจักหน่อยนี่ ทีเดียวไถเบิดแล้ว
เครื่องตัดหญ้าแพงบ่ล่ะพ่อ
อย่างนั่นเขาพอใช้ได้ก็ประมาณ 5,500 นี่แหละ
ปาด ขนาดพอใช้ได้ตินี่
หมู่น่ะถืกก็มี หมู่น่ะเนาะ หมู่มียี่ห้ออยู่ บ่อยากซื้อ เห็นเขาซื้อมาก็บ่เห็นโดน พัง หมู่มียี่ห้อน่ะ จังหมวดเขาลุงย่านี่ก็เท่าไหร่ 3,000 กว่านี่ บ่อยากได้ดอกของมัน หมู่ 5,500 เป็นอย่างเต็มที่ละ เป็นต่อเขาอย่างอยู่ได้
หาเงินหาคำอีกจักหน่อยก่อนพู้นแหล้ว ทันได้มีซื้อให้แล้วตอนนี้ก็ได้
หาได้แล้ว ก็สิแต่มันโดนแล้วคัน
โอ้ย อย่าให้มันโดนวะนี่แม่ ไผสิบ่อยากโดน อยากใจอยากหาให้ได้มื้ออื่นนี่แหล้ว คันสิว่าหาเด้อเนาะ จักสิได้ยามใดแล้ว
ก็ยืมหน้ายืมหลัง
เก็บหน้าเก็บหลัง
ยืมหน้ายืมหลังไปซั่นตั๊ว
โอ้ย ยืมหน้ายืมหลัง จักสิไปยืมผู้ใดเว้ย ยืมก็สิได้ไปใช้เพิ่นยามใดเนาะ เว้าง่ายแท้
มีเด้อ พอได้ใช้ตัดซื้อนั่น เกี่ยวไว้เด้อ โอ้ย เมื่อยล้า เมื่อย
เมื่อยก็ แล้วบ่ขาย คือบ่จ่งไว้จักสองโตซะ
ซ้ำมีสามโตซะแล้ว งัวก็ได้
สามโต
ก็ซ้ำสามโต ตัวน้อยๆ
งัวน้อย
มันหยังมัน
ขายก็ขายบ่ได้ ยามนี้ก็ได้งัวลง
ขายมันเป็น 16,000 18,000 นี่มาขายงัวผู้ก็ได้
ซ้ำนี่ตะกี้ 30,000 กว่านี่พ่อ
โอ้ย พู้นแหล้ว 30,000 บ่ได้ขายแล้ว มัน 30,000 ก็บ่ขายเด้อ เดี๋ยวเขากล้าซื้อมันถูก ปีหน้ามันสิบ่ มันถืกบ่ถืกมันสิได้อยู่ สามกว่า ตลาดมันนิ่งคักโพด บ่ถืกเขาก็บ่ซื้อ คนเป็นการเป็นงานเนี่ย มันก็หมูก็ซื้ออยู่เลย
แล้วสิไปเฮ็ดหยังอีกเนี่ย
ฮะ
งัวเข้าคอกแล้ว
พู้นแล้วเอาน้ำปุ๋ยหมักพู้นแล้วลงไปไว้พู้นแล้ว นี่ครั้งหนึ่งอีกอะ
ไปฉีดอะ
ปานแมงสิเอาไปให้ เออ
โอ้ ถือบ่ไหวแล้ว หนักปานนั้น
ถือไปก็บ่ได้ว่าหรอกว่า
บ่ไปกินหมูกระทะก่อน
โอ้ย บ่ได้ไป
มื้อใหม่จั่งเฮ็ดก็ได้ตั๊ว หากินอิ่มๆ แซ่บๆ
แซ่บอยู่ บ่ได้ไปดอกอีหลี ไปเรื่อง
บ่ไปบ่ได้ซื้อให้แล้ว เครื่องตัดหญ้า
เพราะว่ามันไอ้นั่น เมื่อยไกลบ่อยากไป อยากกินแซ่บๆ อยู่ เมื่อยอยาก
โอ้ ภาษาว่าอั่นขึ้นรถไปซื่อๆ เนาะ
สร้างมันบ่อยากไป ใจมันบ่อยากไป ให้ไปพอบ่ยากเด้ บ่ซื่อ มันว่าขอบคุณหลายที่ลูกชวนไปกิน อยากให้ไปกินอยู่ไปกินนำน่ะ เป็นสภาพบ่พร้อมบ่นั่นบ่มันอยากไปอยากนั่น ถึงเรียกว่าอยู่กินแล้วก็แล่นมา นั่นก็ยามเช้า
หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ เนาะ
ยาก
คิดอีหยังมากมาย
บ่ได้คิดอิหยังหรอก บ่ได้คิด คิดบ่อยู่จั่งซี้ดอก เพราะเป็นคนมักคิดไปทุกอย่างนั่นดอก อยู่แบบสบายๆ
เห็นไปเถียงนาน้อย กระท่อมน้อย
เห็นแล้ว
ฮะ
นอนอยู่หลับอยู่หั่นละมื้อเนี่ย จังว่าจูงไปหั่น เอา กลับมามันจังเห็นกระท่อม เอา แม่งกระท่อมมาได้ใส่อีกแล้วดอก เออ โอ้ย ลุงว่าไปยังผ่านไปยังบ่เบิ่งเนาะ
กระท่อม เรียกว่าขอบคุณคุณแม่จากต่างแดน เพิ่นซื้อกระท่อมมาให้ ซะว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรก ซะว่าเป็นของขวัญวันเกิด
ดีตัวเพิ่นซื้อมาให้
ยังซื้อมาให้ก็ยังว่า ลาวทักมาว่า ลาวว่า เอ้า คือว่าอั่นครูไก่อยากได้อั่นกระท่อมว่าซั่น เอ้า ได้ยินมาแต่ไสอีก ความคิดน่ะพ่อ บ่ได้ว่าอยากได้กระท่อมจักเทื่อเลยเด้ แต่ว่าบ่รู้ว่าแม่ลาวได้ยินมาแต่ไสว่าอยากได้กระท่อมหั้นน่ะ เพราะว่ามีแต่เต็นท์ผมพัง มื้อพายุมันเข้านั่น เต็นท์พัง ลาวสิเข้าใจจักผิดจั่งใดบุนี่ ลาวซื้อมาให้ แต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณคือเก่านั่นล่ะ ก็ดี เอามาไว้ไฮ่ไว้นานี่แหละ พอได้อยู่ได้เซา พอได้พักได้ผ่อนได้นอน พ่อกับแม่นอนเนาะ เย็นดีเด้ล่ะพ่อ นอนนอกสิก็ได้เด้นี่ คันยุงบ่หลาย
กางมุ้งแล้ว
นั่นแหล้ว เย็นดี นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่นา ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนี่ นาไก่นี่ก็สิเป็นคอกงัว นี่ก็เป็นเถียงพ่อนอน
ลมยับขึ้นมาอีก
เป็นบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนา นี่ครับ บรรยากาศ พามาเบิ่งกระท่อมพี่น้อง รีวิวกระท่อมหลังจากที่ป้าลาวถ่ายให้เพิ่นมาส่ง นี่ กระท่อมครับพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ไก่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรก ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกของไก่เลยครับนี่ แบบเซอร์ไพรส์แฮงเลย ทักมาว่ามื้อนี้เด้อเพิ่นสิไปส่งกระท่อมให้ครูไก่ว่าซั่น โอ้ย ขอบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ให้มาแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ ยิ่งมีแล้วก็ยิ่งให้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ มั่งมีศรีสุข อายุ วรรณะ สุขะ พละเด้อครับเด้อ ที่ฮักแพงเบิ่งแยงนะครับ ที่ซื้อกระท่อมให้ไก่นะครับ เอามาไว้นานี่แหละ ให้พ่อให้แม่ได้พักได้เซาได้นอนกัน นี่ครับ นี่เลย ดีมากเลย นอนเย็นซ่วยซ่วยดีเป็นหยังล่ะครับ น่ารักมากเลยกระท่อมน้อย ขอบพระคุณมากๆ นะครับ มื้อนี้ก็ไก่ก็ลางาน 1 วัน กลับมาแวะเติมเอากำลังใจ กลับมาเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วก็มื้ออื่นก็สิกลับไปสู่งานต่อนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็สิประมาณ 100 กว่าเกือบ 200 อยู่ดอกครับ จากบ้านไก่ไปงานมื้ออื่น ก็สิไปช่วงประมาณบ่ายๆ นะครับ ก็จั่งสิไปงานเนาะครับเนาะ ก็เลยมาถ่ายรีวิว ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ จักหน่อยก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะ มาชวนพ่อไปกินหมูกระทะ ว่าเมื่อยว่าล้าว่าซั่น ก็สิได้เฮ็ดมาสู่กินน่ะ สั่งแล้วก็สิเฮ็ดมาสู่พ่อลาวกิน เอามาส่งอยู่นาละนะครับ มื้อนี้ก็ได้ เวลาเพิ่นเมื่อยหลาย
เก้เก้
เมื่อยก็เลยสิบ่ไปนำ ก็สิไปกับแม่กับป้ากับ
ขึ้นไปดีๆ เด้อ
หลานสาวสิไปนำบ่
ซ่องอันนั้นน่ะ
หากิน
เมื่อเวลากินปิ้งปลาเบิด หีบบักใหญ่เบิด นั่นเลยนี่แหม
จั่งซั่น เอาพี่น้องจั่งซั่นล่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ